วิธีการทำวัสดุฟื้นฟูดินสูตร 3 เป็นสูตรสำหรับฟื้นฟูต้นไม้ วันนี้ผมจะใช้เครื่องในการผสมวัสดุของเราที่เป็นขี้วัวได้ครั้งละ 100 กิโลหรือว่าครั้งละ 10 กระสอบธาตุย่อยธาตุเสริมครับมีความจำเป็นสำหรับ พืชของเราโดยเฉพาะไม้ผลนะครับใส่ลงไปเลย เราก็คนหน่อยคนให้ส่วนผสมมันเข้ากันนิดนึงครับใส่ขี้วัวไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมเดินเครื่องครับถ้าเราไม่เดินเครื่องนะครับถ้าใส่ขี้วัวไปเลยมันจะทำให้แน่นแล้วก็ทำให้มอเตอร์เราทำงานหนักนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมไม่ใช้ถุงพลาสติกสีดำหรือว่าถุงพลาสติกมาหุ้มกระสอบแต่ผมจะมีผ้าพลาสติกผืนใหญ่เลยครับนะครับที่จะเอาไว้สำหรับห่มคลุม สวัสดีครับพบกับเกษตรลุงกิตอีกครั้งหนึ่งครับ นะครับวันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของวัสดุฟื้นฟูดิน ของ PRM เรานะครับที่ผมแจ้งอยู่เสมอว่าเรามีทั้งหมด 4 สูตรนะครับผมได้ทำการสาธิตก่อนหน้านี้ไปเรียบร้อยแล้วก็คือเรื่องของการทำวัสดุฟื้นฟูดิน สูตร 2 หรือว่าที่เราเรียกว่าน้ำฮิวมิกนะครับแล้วก็ ต่อเนื่องมานะครับวันนี้นะครับ เพื่อให้มันมีความต่อเนื่องผมก็จะสาธิต วิธีการทำวัสดุฟื้นฟูดินสูตร 3 นะครับซึ่งสูตร 3 ที่ผมจะทำในวันนี้ก็คือเป็นสูตรสำหรับฟื้นฟูต้นไม้นะครับเพราะว่าต้นมะม่วงที่ผม สาธิตก่อนหน้านี้ยังอยู่ในช่วงของการบำรุงฟื้นฟูเพราะฉะนั้นสูตรที่ผมจะทำในวันนี้ในเรื่องของสูตร 3 ก็คือใช้สูตรของสำหรับการบำรุงฟื้นฟูนะครับแล้วก็สิ่งสำคัญคือว่าผมจะ สาธิตโดยการใช้เครื่องผสมที่สามารถผสมได้ ครั้งละ 100 กิโลนะครับของขี้วัวนะครับแล้วเราไปดูกันเลยครับว่ามีส่วนผสมอะไรบ้างแล้วก็จะมีขั้นตอนการทำยังไงเชิญครับ ครับหลักๆของเรานะครับก็แน่นอนครับสิ่งที่เป็นวัสดุที่จะเป็นส่วนผสมของเรานะครับแน่นอนครับเราก็มีนวัตกรรมของเราที่เราเรียกว่าซูเปอร์โซคอนนะครับ ซูเปอร์โซคอนเราจะใช้อยู่ 1 กระสอบ 10 กิโลเลยใช้ 1 กระสอบเต็มๆเลยนะครับไม่ต้องชั่ง เพราะว่าปริมาณมันพอดี 10 กิโลอยู่แล้วนะครับ จากนั้นครับกรดอะมิโนเราใช้อยู่ที่ 1 ลิตรครึ่งนะครับ1 ลิตรครึ่งนะครับ จากนั้นนะครับ ก็มาใช้ปุ๋ยเคมี ผมใช้ณวันนี้ก็คือใช้ 16 3 ตัวนะครับก็คือ 16 16 16 หรือใครจะใช้ 15 15 15 ก็ได้นะครับนะฮะ อยู่ <coughs> ที่ความสะดวกนะครับได้ทั้ง2อย่างอีกอันนึงครับขาดไม่ได้เลยก็คือ PE PRM นะครับหรือว่าธาตุย่อยธาตุเสริมตรงนี้นะครับผมจะใช้อยู่ที่ 2 กิโลนะครับขอโทษครับผมลืมแจ้งไปว่าวันนี้ผมจะใช้เครื่องในการผสม นะครับ สามารถที่จะผสม วัสดุของเราที่เป็นขี้วัวได้ครั้งละ100กิโลหรือว่าครั้งละ10กระสอบนะครับเพราะฉะนั้น เครื่องนี้นะครับผมจะใช้ส่วนผสมทั้งหมดตามอัตราส่วน ต่อ100กิโลขี้วัวนะครับหรือว่าต่อ10กระสอบขี้วัวนะครับ ก็คือ1นะครับผมจะใส่ของแห้งไปก่อนเลย ก็คือปุ๋ยเคมี10กิโล ผมแจ้งไปแล้วว่าวันนี้ผมใช้สูตรเสมอ16 16 3ตัวนะครับ ใส่ลงไปก่อนครับ10กิโลนะครับ จากนั้นครับซุปเปอร์โซคอนครับผงซุปเปอร์โซคอนใส่ลงไปเลยครับ10กิโล10กิโลนะครับ ลงไปเลยครับ ถ้าจะให้ดีครับมีผ้าปิดจมูกหน่อยก็ดีครับ <laughs> พยายามอยู่เหนือลมนะครับ10กิโลใส่ลงไปเลย ปริมาณค่อนข้างเยอะนะครับนะฮะ รวมกันแล้ว20กิโลแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ภาชนะที่เราเอามาลองตรงนี้ก็ให้มันค่อนข้างใหญ่แล้วก็สะดวกแข็งแรงหน่อยนะครับอันนี้ผมใช้ถัง ก็สามารถบรรจุได้ประมาณสัก50ลิตรนะครับตรงนี้ฮะ ใช้มือเรานี้ครับคลุกเคล้า ซุปเปอร์โซคอนกับปุ๋ยเคมีให้เข้ากันครับ นะฮะ ตามด้วยครับ TE 2 กิโล ธาตุย่อยธาตุเสริมครับมีความจำเป็นสำหรับ พืชของเราโดยเฉพาะไม้ผลนะครับ ไม้ผลนี้ต้องมี ตัวธาตุย่อยธาตุเสริมนี้นะครับ จริงๆพืชทุกตัวครับนะครับ ถามว่ามีความจำเป็นไหมที่จะต้องใส่ TE นะครับ ก็ถ้าต่อไปในอนาคตถ้าต้นไม้เราดินสภาพดินเราดีแล้วนะครับจริงๆธาตุย่อยธาตุเสริมเขาก็มีอยู่แล้วอยู่ในดินนะครับ แต่อันนี้ก็คือเพื่อให้มีการตอบสนองเร็ว เราก็ใส่ลงไปเลยครับ อีกกิโลนึงใส่2 กิโลนะ ใส่ลงไปเลย ครับ มันจะอัดกันแน่นหน่อยนะครับ ถุงละ1 กิโลครับ PRM เรา น้ำตาม ก็คือกรดอะมิโนลิตรครึ่งครับใส่ลงไปเลย ใส่ลงไปเลยครับ อันนี้1 ลิตรนะครับ แล้วอีกครึ่งหนึ่ง500 ซีซี ครบแล้วครับลิตรครึ่งครับ นะฮะ จากนั้นครับนะครับ เราก็คนหน่อย คนให้ ส่วนผสมมันเข้ากันนิดนึงครับ แค่นี้พอครับ จากนั้นครับผมก็จะยก ส่วนผสมนี้ขึ้นไปบนเครื่องผสมแล้วก็จะเติมน้ำอีกทีหนึ่งครับ เราก็เอา ขี้วัวนะครับใส่ลงไปในเครื่องก่อนครับนะครับก่อนใส่ครับผมจะเดินเครื่องก่อนเลย นะครับ ใส่ขี้วัวลงไปก่อนครับ โยนไปข้างหน้าก่อนเลยเดี๋ยวค่อยไปเก็บทีหลัง นะครับ ใส่ขี้วัวไปครึ่งหนึ่งก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมเดินเครื่องครับ ถ้าเราไม่เดินเครื่องนะครับถ้าใส่ขี้วัวไปเลย มันจะทำให้แน่นแล้วก็ทำให้มอเตอร์เราทำงานหนัก นะฮะ ขี้วัวเรานะครับถ้าเป็นขี้วัวแห้ง มันจะมีฝุ่นขี้วัวคลุ้งอยู่นะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็ใส่ผ้าปิดจมูกด้วยนะครับนะ หลังจากเราใส่ขี้วัวหมดแล้วนะครับทั้ง10กระสอบ เราก็พรมน้ำเปล่านิดนึงครับ นะฮะเพื่อลดความคลุ้งของฝุ่นนะ ใส่ไปเลยครับ สัก5 ลิตรครับ ใส่ไปก่อนเลย นะ โอเค จากนั้นก็ ส่วนผสมของเราที่ผสมมาจากข้างล่างนะครับ ก็ผสมน้ำเปล่าเพิ่มเข้าไปอีกครับ20 ลิตรนะครับ แล้วก็คนครับผม คนคลุกเคล้าให้เข้ากัน ขี้วัวมีความสำคัญนะครับหมายความว่าถ้าเป็นขี้วัวเปียกนะครับ เราก็ใส่เพียงแค่20 ลิตรก็เพียงพอ แต่ถ้าเป็นขี้วัวแห้งนะครับสามารถใส่ได้ถึง40 ลิตรเลยแล้วฮะ นะฮะดู ความแห้งความเปียกของขี้วัวเป็นหลักนะครับ อันนี้ก็ คนไปก่อนนะครับสักระยะหนึ่งเหมือนเดิมครับ ไม่จำเป็นต้องให้มันละลายครับแต่เพียงแต่ว่า ให้ส่วนที่มันเกาะกันเป็นก้อนเนี่ย ให้มันแยกจากกันก่อนนะครับ วันนี้ผมได้ขี้วัวมาค่อนข้างเปียกนะครับ ผมก็เลยใส่น้ำไม่เยอะ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนครับ นะก็ค่อนข้างหายาก เราใช้ขี้วัวเยอะนะครับแล้วก็ เนื่องจากว่าโรงเก็บขี้วัวของเรา ยังไม่สามารถเก็บขี้วัวได้เยอะนะครับก็เลยทำให้เราต้อง ช่วงหน้าฝนเนี่ยขี้วัวเราก็ขาดนะฮะ แต่ก็ยังพอหาได้อยู่นะครับ ผมจะเพิ่มน้ำอีก10 ลิตรครับให้มันเป็น20 ลิตรครับ คนอีกนิดนึงครับเพราะมันยังมีก้อนอยู่ จากนั้นก็ใช้ภาชนะ ตักเลยครับราดลงไปเลยครับ ราดลงไปบนขี้วัวเลย ชึบ ให้มันมิกกันไปเลยครับ หลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทั้งหมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็รอดูว่า มันเข้ากันหรือยังนะครับใช้ระยะเวลาประมาณสัก15 นาทีก็เพียงพอนะครับ นะ อย่างนี้ผมได้เรียนไปครับเนื่องจากว่า เราได้ขี้วัว ค่อนข้างเปียกมาครับเนี่ยก็ แน่นไปนิดนึงอันนี้ถือว่า น้ำเยอะไปครับผมแต่ว่าถ้ากำแล้วเป็นก้อนอย่างเงี้ย นะฮะ ถ้าจะให้ดีนะครับเวลากำแล้วมันต้องแตกออกนะครับ แต่มีความเราก็ถือว่าใช้ได้ครับเรามีความจำเป็นต้องใช้ เราก็ใช้ไปก่อน นะฮะ โอเคจากนั้นเราลงไปข้างล่างครับเพื่อที่จะเอาใส่กระสอบครับนะตามผมมาครับ หลังจากผสม ข้างบนเรียบร้อยครับตอนนี้เราลงมาข้างล่างเพื่อที่จะเอาส่วนผสมใส่ในกระสอบนะครับ นะ เนี่ย ถ้ามีเครื่องก็ง่ายครับทำงานคนเดียวก็ได้ครับนะฮะ ไม่จำเป็นต้องใช้คนงานหลายคน นะครับหรือถ้าเรา จ้างคนงานที่สวนก็สามารถที่จะ เดินงานได้สบายนะครับ ก็ประมาณนี้ครับหรือถ้าใครจะชั่งกิโลก็ได้อยู่ที่เราว่ากระสอบหนึ่งเราจะใส่กี่กิโล ขั้นตอนต่อมาครับหลังจากที่เราเอาขี้วัวออกจากเครื่องหมดเรียบร้อยแล้วนะครับจะสังเกตดูว่าเราใส่ขี้วัวไป10กระสอบแต่ได้ออกมาคือ9กระสอบเนื่องจากว่าขี้วัวก่อนที่เราจะหมักเนี่ยก็โทษทีก่อนที่เราจะผสมเนี่ยนะฮะมันยังมีความโปร่งอยู่นะครับพอผสมไปเรียบร้อยนะครับ มันก็จะยุบลงการยุบตัวของขี้วัวแล้วก็เนื่องจากว่าขี้วัวของเราเนี่ย มันได้รับ ความชื้นด้วยนะครับก็เลย ต้องเหลืออยู่ประมาณสัก9กระสอบครึ่งหรือ9กระสอบโดยประมาณนะครับเพราะนั้นไม่ต้องตกใจว่าทำไมใส่ไป10กระสอบแล้วทำไม เหลือแค่9กระสอบนะครับก็เหตุผลก็อย่างที่อธิบายไปนะครับจากนั้นครับเราก็มัดปากกระสอบครับ มัดปากกระสอบให้เรียบร้อยนะครับ <coughs> มัดเลยมัดทุกกระสอบเลยครับนะครับ ทีนี้ถ้าสังเกตดูนะครับ ทำไม ผมถึงใส่กระสอบอาหารสัตว์ล้วนๆเลยทำไมผมไม่ใส่ ถุงพลาสติก หุ้มนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายต่อนะครับนะ <coughs> ถ้าในกรณีที่เราทำเยอะๆนะครับ การที่เราทำ วัสดุฟื้นฟูดินสูตร3นะครับถ้าเราทำเป็นโม่อย่างที่ผมทำเนี่ยฮะ ทำทีละ5โม่10โม่นะครับเพื่อที่จะเก็บสะสมไว้ใช้ในแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับไม่ให้ขาด ก็ เรา จะไม่ใช้ถุง พลาสติกมาหุ้มนะครับ นะฮะ เราจะใช้แบบพลาสติกผืนใหญ่นะครับที่สามารถเอากระสอบของเราไปเรียงซ้อนกันครับอย่างเป็นระเบียบแล้วเราก็ คลุมพลาสติกให้เรียบร้อยนะครับ ขั้นตอนต่อมาครับนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมไม่ใช้ถุงพลาสติก สีดำหรือว่าถุงพลาสติกมาหุ้มกระสอบแต่ผมจะมี ผ้าพลาสติกผืนใหญ่เลยครับนะครับที่จะเอาไว้สำหรับห่มคลุมกระสอบที่ เราหมักเรียบร้อยนะครับผสมเรียบร้อยนะครับนะฮะก็เรียงเลยครับนะครับ ก็มาเรียงเลยนะครับ <coughs> ครับจากนั้นเราก็ห่มคลุมให้เรียบร้อยนะครับ ต้องเช็คด้วยนะครับว่า พลาสติกของเราไม่มีรอยขาดนะครับ ไม่มีรอยรั่ว นะครับเพราะว่าเราต้องการ ให้ เกิดการหมัก อันนี้คือ เราจะห่มคลุมไว้อย่างนี้ นะครับ ห่มคลุมไว้ให้มิดชิดเลยนะครับ ครับขั้นตอนสุดท้ายนะครับของกระบวนการ ทำปุ๋ยวัสดุฟื้นฟูดินสูตร3นะครับก็คือเรื่องของการห่มคลุม ด้วยพลาสติกนะครับเหตุผล และหลักการของเราก็เนื่องจากว่านะครับ ในสูตรปุ๋ยของเรานะครับ จะใช้แอมโมเนียในการ หมักตรงนี้นะครับ แล้วก็แอมโมเนียเขาจะมีคุณสมบัติในการเร่ง ปฏิกิริยาของการทำให้ปุ๋ยเนี่ย <coughs> เขา เป็นเร็วนะครับ เราก็เลยว่าทำเพื่อไม่ให้แอมโมเนียระเหิดระเหยออกจากกระสอบที่เราใส่ เราก็เลยจำเป็นต้องใช้พลาสติกหรือว่าถุงพลาสติก หุ้มไปในกระสอบอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็จากนั้นครับนะฮะเราก็อย่าลืมทุกครั้งนะครับทุกครั้งที่เราผสมแต่ละครั้งแต่ละสูตรนะครับถ้าเราผสมไม่เยอะก็ไม่เป็นไรแต่ถ้าเราจะผสมไม่เยอะมีความจำเป็นต้องเขียน นะครับวันที่ไว้นะครับอย่างวันนี้วันที่12นะครับ ตุลาคม นะครับ ปี 67 นะครับ แล้วลืมเขียนสูตรด้วยนะครับ สูตรของผมเป็น บำรุงฟื้นฟูนะครับ ครับ นะแล้วก็นับจากนี้ไปครับอย่างไวที่สุดนะครับ อย่างไวที่สุดก็คือ7วันนะมาตรฐานปุ๋ยของเรานะครับก็สามารถนำไปใช้ได้ นะครับ แล้วเก็บไว้นานแค่ไหนถ้าเรายังใช้ไม่หมดนะครับ สามารถเก็บต่อเนื่องนานได้ถึง6เดือนนะครับแล้วก็ให้อยู่ในร่มนะครับ ห้ามเอาไปตากแดดนะครับหรือ ส่วนที่เรากองวัสดุตรงนี้พยายามให้อยู่ในที่ร่มนะครับอย่าพยายามให้แดดเลียนานๆนะครับ แต่ว่านิดหน่อยไม่เป็นไรเพราะว่าตะวันคล้อยประมาณไม่เกิน1ชั่วโมงก็ถือว่าไม่มีปัญหาอะไรแต่ว่าทั้งวันหรือว่าครึ่งวันเนี่ยครับก็ไม่ดีนะครับ ก็ให้อยู่ในร่มนะครับก็หลักการของการทำวัสดุฟื้นฟูดินสูตร3นะฮะก็ ประมาณนี้นะครับแล้วผมอยากจะให้ดูส่วนที่พวกเราทำไว้นะครับตามผมมาครับ นะฮะ อันนี้คือที่เราทำไว้เรียบร้อยนะครับ เราทำทีทำครั้งละ5โม่นะครับ เราก็มากองไว้ตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นสูตรสำหรับเร่งต้นนะครับเป็นสูตรสำหรับเร่งต้นก็คือใช้ตัวไนโตรเจนนำ สูตรปุ๋ยที่มีตัวหน้าสูงๆนะครับ อันนี้เราก็เอาไว้ใส่พืช ผักผลไม้ของเราในสวน นะครับ นะครับ วัสดุฟื้นฟูดินของเรานะครับทั้ง4สูตรนะครับผมก็ได้สาธิตไปทั้งหมดนะครับ มีสูตร2นะครับแล้วก็สูตร3นะครับยังเหลืออีกสูตร4นะครับที่เราจะแต่ว่าสูตร4นี้ง่ายครับไม่ยุ่งยากอะไร ผมจะสาธิตไปด้วยแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ หลังจากที่เราได้ รู้ได้ทราบแล้วว่ามีส่วนผสมอะไรแล้วก็ขั้นตอนในการผลิตทำยังไงนะครับนับจากที่เราทำวัสดุพวกนี้เสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์แล้วนะครับแล้วพร้อมใช้จากนั้นครับเราก็จะ นำไปลงสู่แปลงนะครับว่าวิธีการใช้วิธีการฟื้นฟู นะครับแล้วก็เป็นลำดับขั้นต่อไปนะครับจนกระทั่งว่าให้เห็นผลตอบรับในสิ่งที่เราทำเนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นครับ เราจะได้ติดตามกันต่อเนื่องนะครับนะก็วันนี้ก็ สำหรับใครที่มีคำถามหรืออยากจะคุยกันมากขึ้นนะครับก็สามารถ แอดไลน์เข้ามานะครับหรือถามมาในคอมเมนต์ได้นะครับเพราะบางครั้งนะครับการที่ทำได้ดูในสิ่งที่ผมทำไปเนี่ยอาจจะมีการ ขาดตกบกพร่องนะครับในส่วนที่ได้นำเสนอไปแต่ถ้าจริงๆมันยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะนะครับ ถ้ามีโอกาสได้คุยกันหรือว่า ในอนาคตถ้า สามารถมาเยี่ยมเยือนกันได้ที่ สวนเกษตร 4G ของมหาวิทยาลัยนอร์ทที่เชียงใหม่ที่หางดงนะครับก็ยินดีนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับมาเยี่ยมชมกันแล้วก็มาปรึกษาหารือมาแลกเปลี่ยนแนวคิดกันมาแลกเปลี่ยนวิธีการทำกัน แล้วก็มาปรึกษากันได้นะครับว่า หลักการทำ PRM หรือว่าวัสดุฟื้นฟูดินต่างๆนะครับมีอย่างไรนะครับก็จะได้ความรู้มากขึ้นแล้วก็นำไปสู่การปฏิบัติได้มากขึ้นนะครับจริงๆแล้วก็คือเราคาดหวังนะครับเรื่องของผลผลิตแล้วก็ ดิน ที่จะเปลี่ยนแปลงนะครับเพราะว่าการทำ PRM ของเราก็คือการทำ เรื่องของดินเป็นหลักถ้าดินดีสักอย่างนะครับดินดีนะครับต้นไม้เขาปลูกในดินนะครับมันก็จะเจริญงอกงามแล้วก็ให้ผลผลิตกับเราได้อย่างต่อเนื่องนะครับก็เดี๋ยว EP ต่อๆไปครับก็จะได้นำเสนอ เรื่องราวต่างๆที่ได้เห็นภาพเป็นขั้นเป็นตอนนะครับวันนี้ก็อยากจะฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับก็สวัสดีครับ